แต่ที่ทำแบบนั้นขับไล่น้องเพื่อความปลอดภัย ข้าเชื่อสักวันหนึ่งไอ้คนร้ายเนี่ย ต้องปรากฏตัวให้เห็นอีกครั้งหนึ่งแน่ วันนี้เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว พักผ่อนก่อนดีกว่า
เอาละครับพระองค์จะรู้หรือไม่ว่าค่ำคืนวันนี้ ภัยอันตรายนะครับ มาใกล้แล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ เพราะเป็นคำสั่งของเทพฤทธิ์
ขออภัยด้วยพระเจ้าข้าองค์เทพราช เพื่อความเป็นใหญ่ของพระองค์เทพฤทธิ์ กล่าวหม่อมฉันจำเป็นเลย ที่ต้องเอาชีวิตของพระองค์เพราะฉะนั้น อย่าอยู่เลย
เหมือนใครมาปลุกให้พระองค์นี่รู้สึกตัว อ้าว
พาหน้าพาตามาแบบนี้ และที่สำคัญเลย เขตราชการชั้นในไม่มีใครกล้าเข้า มึงต้องเป็นคนในแผ่นดินกูแน่กูขอจับตัวมึง เฮ้ย
เอาสาทุกคนจับตัวคนร้ายได้แล้ว เฮ้
อ้าว เย้
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับติดตามรับชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง
เฮ้ยพี่ได้เสียงแล้ว ตื่น
อ้าว เย้ เย้ พวกเราตามมาที่เคารพของประชาชนพระองค์ท่านเจ้า
และแล้วคนร้ายหนีไปอย่างลอยนวล
เฮ้ยไปพี่ไปพี่มีเสียงมีเรื่อง
โอ้ เฮ้ยหยุด ห้ามขยับ หยุด ใครขัดขืนหัวขาด
อย่าอย่าทะลึ่ง
เฮ้ยกูให้มึงหยุดไง
เฮ้ยทำไมพ่อเป็นโขนเหรอฮะเฮ้ยทำไมเฮ้ยทำไม
มึงเห็นไหมเพื่อนมึงหยุดแล้วนะ
อย่าอย่าอย่า อย่าไปชี้หน้าเพื่อนกู
ก็มึงเป็นคนร้ายอ่ะ
อย่าอย่าใครคนร้ายใครคนร้าย
อ๋อ
อ๋ออะไร
มึงไม่หนำใจเหรอมาคนเดียว
ทำไมทำไม
ไปพาเพื่อนอีกสองคนจะฆ่ากูเรื่องอะไรวะ
ใครไปฆ่ามันเนี่ย
เข้าใจผิดแล้วแหละ
ใครวะเนี่ย
ไม่ผิดวิ่งตามไม่ติด
เฮ้ยนู่นนู่นนู่นเดี๋ยวตังค์ก่อนไป
มึงไปเถียงแทนก่อนเลย
ผมมึงแน่ๆมึงตามไปด้วยกูอยากรู้
มึงตามมาไหมอ่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องตาม
ขอบคุณครับ อะไร เป็น ค่านมค่าขนมให้ลูก
ครับ
เป็นพระเอกที่นิสัยดีคนหนึ่ง
อืม
น่ารักมากดูแลครอบครัวที่ดีครับผม
น่ารักสุด
เออ ขอห้าร้อยนะคุณนะครับ
ๆหนูมาพูดดีจัง
มึงอะไร
ถอยไปมึงถอยไป
ทำไมกูต้องถอยไอ้น้องกูไม่จำเป็นหรอกที่จะต้องเสวนากับคนไพ่สถุนอย่างมึงดูการแต่งตัว กูอยากคุยด้วยหรอก
เอาเส้นตัวอีกกูนี่สถุนเลยเหรอ
นี่ต้องแต่งตัวอย่างกูนี่ภูมิฐาน
โอ้โหสภาพมึง
ทำไม
นี่มึงเป็นใครอะฮะ
กูเป็นคนมีความรู้ด้วยกันน่ะ
พ่อรู้
กูเป็นอาหาร
อ๋อเป็นทหาร
กูเป็นอาหารมึงเป็นใคร
อ๋อ เอ่อเป็นใครอย่ารู้เลยแล้วพี่เป็นทหารเนี่ย เป็นทหารของใครอ่ะ
เอ้ากูเป็นทหารของเทพทานไง
ฮะ
เทพทาน
ไง
องค์จอมกษัตริย์เทพประธาน
อ๋อ
โอ้โห เป็นทหารซะด้วย
กูเป็นทหารมึงรู้ไหมน้องถ้า มีความรู้ต้องตอบได้เว้ย
อะไรอะพี่
ทำไมพระเจ้าตากกู้กรุงศรีไม่ได้
ของ่ายๆเลย
อืม
พระเจ้าตาก ทหารน้อยกว่า
ไม่ใช่
พม่าเก่งกว่า
ไม่ใช่
แล้วทำไมกู้กรุงศรีไม่ได้
statement เขาไม่ผ่าน ตายนี่ถ้าเขากู้ออมสินเขาก็ผ่านแล้ว กูทหารของจริงกูอะ
เออ
โธ่โธ่
มึงเนี่ยปัญญาอ่อนแล้ว
ใครปัญญาอ่อนมึงบ้าเปล่า
เขามาถึงกู้แผ่นดินกรุงศรีไม่ใช่มากู้เงินกรุงศรี
มึงอย่ามารู้ดีกูทหารอย่ามารู้ดี
แล้วมึงเข้ามาเสียแล้วภูมิต้องการพวกใคร
กูจะพบเทพราช
เทพราช
เทพราช
มึงเข้ามารู้จักเขาเหรอวะ
กูไม่รู้จักกูจะเข้ามาทำไมไอ้น้องเอ้ย
จริงอ่ะ
เทพราชกับกูนี่เรียนมาด้วยกันเลย
โอ้โห
ป หกอะตอนป หกอะ
โกหก
นี่สมัยป หกนี่ขโมยยางลบกูเทพราชเนี่ยกูตบหัวทิ่มเลย โธ่โธ่
มึงกล้าตบเทพราชเลยเหรอ
ก็เพื่อนกูทำไมกูจะตบไม่ได้
อ่าอ่าอ่ากูเชื่อกูเชื่อ
แล้วมึงเป็นใครน้อง
อยากรู้เหรอ
อยากรู้
เดี๋ยวจะบอกให้
บอกเลย
แล้วฝากได้ฝากตัวเป็นเป็นศิษย์ด้วย
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ที่ยืนตรงหน้าตรงนี้ กูนี่แหละองค์เทพราช นี่คือพระแสง
พระองค์ท่านและน้องชาย
นี่ ชัดไหม
ล้อหล่อ หน้าตามีสง่าราศีเทพราชนี่ต้องนี่นี่ต้องให้เหมือนพระป่าลอยฟ้าอย่างนี้
อือหือ
ถึงว่าดิ
หน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ
น่าเกรงขามไปเอากูไปด้วย
ทำไมอ่ะ
นี่สิออกมาเดินบ้างสิ
เดินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อะไร
เยี่ยวแตก เร็ว
นะจ๊ะ
วาจาสามหาวนะ
หาวเดียวก็หลับแล้ว
ประทานอภัยให้กระหม่อมด้วยพระเจ้าค่ะ
มีชื่ออะไรกันบ้าง
กระหม่อมบัญชาพระเจ้าค่ะ
กระหม่อมสมชายพะยะค่ะ
ไอ้นี่อะไร
บันข่วยพะยะค่ะ
อะไรนะชื่ออะไรนะ
ยศยศถาบรรดาศักดิ์มึงอะไร
คิมยองคิมบันข่วยอะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้ว
เรื่องถามมึงฟังยากจัง
เขาประทาน
สมชายบัญชา
พระเจ้าค่ะ
แล้วมึงไอ้ข่วย มึงแอบอ้าง เป็นมหาดเล็กของเทพประธาน มึงพูดจริงหรือเปล่าวะ
ไม่ได้แอบอ้างพวกท่านก็บอก
กูไม่เชื่อมึงถ้ามีหลักฐานให้ดูกูจะเชื่อ
หลักฐานมันต้องมีอยู่แล้ว
อะไรอ่ะ
พระกระดาษ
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 รักกัน
พระกระดาษคืออะไร
ไอ้ผงมันบอกมา
เขาเรียกว่าสารหรือว่าจดหมาย
พระกระดาษ
กูขอดู
เอาพระกระดาษมา
ถ้ามีรอดตัว
พี่
ถ้าไม่มีนะพระเจ้าค่ะว่า
เอ้า หัวขาด
ไอ้สมชาย
ไม่กลัวตายหรอกมีมา
สมชายเอาพระกระดาษมาแล้ว
เอากระดาษมา พระกระดาษ
อะไร
พระกระดาษ ที่เขาให้มา
ที่พระองค์ท่าน
กระดาษไหน
กระดาษก็ที่มึงไง
มอบให้มาไง
กระดาษอะ
มีหรือเปล่า
มีที่มี
ทำไมช้าจังล่ะ
เร็วๆสิ
ใจเย็นๆก่อนพระกระดาษ
เฮ้ย
อะไร มึงอย่าอื้อสิที่ผายอื้อเป็นจำรูนเลย เร็วสิ
เอ้า
เอ้า
เอา
กูเมื่อกี้กูไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกูทิ้งไว้ร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เอา
ร้านไหน
จำร้านได้ไหมเนี่ยไปเอามาเดี๋ยวนี้เลย
แล้วแล้ว
ไม่รู้อ่ะ
เอาลืมแล้ว
ถ้าไม่มีกระดาษทำไงอ่ะ
ก็บอกแล้วว่าไม่มีมือหัวขาด สรุปมึงมีหรือไม่มี
มีไหมเนี่ย
กูให้โอกาสมึง สิบวินาที
ลืม
อะไรนะ
ลืม
เออเออเออกูลืม
ลืม
ไอ้ลืม
เออ
ลืมก็ตายสิฮะ
อ้าวหนึ่ง สอง
ตายดิ
สาม เฮ้ย
ไอ้บ้ากระดาษมันเล็กนิดเดียว
ที่ผายมึงลืมมึงใหม่เนี่ย
แค่นี้เองไอ้น้อง
มึงเอาอะไรมาเล่น
แล้วมันน่ะมันเล่นอะไรของมันน่ะ
มันมีอะไรอ่ะ
กระดาษไง
มันบอกแค่นิดเดียวนี่แผ่นมาเลยเลย
ก็นี่ก็เอาไปเดี๋ยวเนี่ยชี้ไปเดี๋ยวเนี่ยเอาไปดิ
ทำไมมึงเล่นมักง่ายแบบนี้วะ
แล้วนี่มันมักง่ายล่ะ
มึงไม่เตรียมมาเรา
หายไม่ค่อยจะฟัง ตรงอะเล่นลิเกแหมพอบอกเรื่องลิเกหูไม่ค่อยดีพอเทียบกะหรี่หูผึ่ง
มันน่ะ
ผมมั้ง เนี่ยอย่าเป็นคนอย่างนี้ดิ เป็นคนดีเลยพี่น้องกันน่ะพูดอะไรให้มันดี
เออมึงดีมึงดี
เออนั่นแหละ
มึงเป็นคนดี
ไม่ต้องพูดอะไรต่อเลยพวกอ่านเลย
เขาเป็นคนดี
คนดีที่เสียแล้ว
ดีเขียนแล้ว
กูต้องต้องอ่านใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวขอดูก่อน
ขอดูเลย
ถ้าเป็นลายมือของน้องข้าเทพประธานรอดตัว
พะยะค่ะ
ถ้าไม่ใช่มึงหัวขาด
พวกมึง
ดีนะ
เฮ้ย เป็นความจริงนี่หว่า
นี่ก็รู้ดีเขาเขียนว่าฝั่งนี้นี่ อ่านไม่รู้เรื่องแล้วก็สั่งตัดหัว
มึงยังมานะเขียนฝั่งนี้อีก
ฝั่งนั้นนั่นเอง
เอาล่ะกูเป็นเอาว่ากูเชื่อแล้ว
อ่ะ
ขอบใจมากที่เทพประธานส่งมาอารักขาข้าพเจ้า
พะยะค่ะ
สมชายบัญชา
ไปค่ะ
ลองคิมข่อยคุงแล้วป่ะ มึงพูด
เรียกหวยก็ได้
ไอ้ควย ข้าเชื่อแล้วว่าเทพประธานเนี่ย ไม่ใช่คนผิดแน่ๆเพราะคนร้ายปรากฏตัวแล้ว
ใช่
แต่ข้าเป็นห่วงน้องตอนนี้ เทพประธานต้องไม่ปลอดภัยเพราะฉะนั้น
พะยะค่ะ
วันนี้ข้าเทพราชจะออกจากเสนาภูมิมุ่งหน้าสู่แผ่นดินโลกวิสัยเพื่อตามเทพประธานกลับมา
เออ เข้ามา
อ่า
มึงค้างพระองค์ไว้
มึงไม่คิดจะพูดอะไรกันเลย
เออฝ่าบาทพระเจ้าค่ะ
เออแกนั่นแหละ
ถ้าพระองค์ท่านเสด็จตามหายครั้งนี้และเมืองหลวงแล้วใครจะดูแลต่อพระเจ้าค่ะ
และร้านขนมปังแม่เขาด้วย
เจ้าพูดถูก
ขนมขายหมดแล้ว
แผ่นดินเสลภูมิต้องขาดคนปกครองแน่เพราะฉะนั้น ดูหน้าเราไว้ใจได้เป็นคนซื่อๆเราขอแต่งตั้งเจ้าสองคนเป็นผู้สำเร็จราชการ
มา อุ้ยดีวะ
พระแสงเล่มนี้คือตัวแทนข้าเทพราช หากใครได้ถือไปแล้ว มันจะมีอำนาจเหนือบุคคลทั้งปวง ข้าให้เจ้าสองคนเก็บเอาไว้
เฮ้ยยศดี
รักษาการแทนข้าเป็นผู้สำเร็จราชการ
เป็นถึงผู้สำเร็จความใคร่เลย
เฮ้ย
เฮ้ยสำเร็จราชการ
ราชการ
นั่นแหละสำเร็จเหมือนกัน
น้องชาย
เทพราช จะขอลา เพื่อตามหา น้องชาย รักจะปลอม ตัวไป ด้วยหัวใจ ตั้งมัน
นิ้วอ่อนอ่อน
จะขอรับคำบัญชา
เจ้าไปกับข้าถวยทุง
จะดูแลรักษา วังใน
ขอบใจมาก
จะส่งทางโดยไม่นาน จะเคาะจังหวะทำไมเบล
ตบให้จังหวะเนี่ย
มันช่วยมันช่วย
โดยด้วยใจ ยึดมั่น
เอาสิ
เมื่อเป็นคำสั่ง องค์ราชา สมชายก็ไม่กล้า จะขัด เพราะเป็น คำสั่ง
ขอบใจมาก
องค์จอมกษัตริย์เกล้าจะไม่ขัด ไม่ขาน
แม่ครับพ่อแม่
จะออกตามหา น้องพี่ มาเข้า พิธี แต่งงาน
ดูแลพระองค์ท่านด้วย
ได้พี่
โชคดี
แม่เมียด้วยนะ